สามโคกเรดิโอ
เรื่องอะไรนะ
ต่ออ่ะ
หน้ากาก
คุณหมอคะ
เอากินให้หมดก่อน
มาเอา
คุณหมอ
ไม่อยากถามว่าเห็นผลวิจัยเรื่องหน้ากากเนาะเราผ่านโควิดกันมาตั้งกี่ปีแล้ววะ3 ปีเนี่ย
3 ปีแล้ว
มันมีผลวิจัยเลยชัดเจนไหมว่าหน้ากากช่วยหรือไม่ช่วยกันแน่เพราะเห็นฝรั่งก็ตีกันอยู่ตอนเนี้ย
ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย
แปลว่าไม่รู้
แปลว่าไม่รู้
ผ่านมา2 ปีไม่ ดักคอแล้วผลแล้วอะ
เอ้าก็แง่นะถ้ารู้เขาก็ไม่ตีกันดิ
ใช่ใช่ใช่
คือมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คือมันเกิดขึ้นมาเพราะมันมีงานวิจัยหนึ่งชิ้นที่เป็นงานวิจัยที่ทำการรวบรวมงานวิจัยอื่น
งานวิจัยที่รวบรวมงานวิจัยครับ
ๆอ่ะก็คือเป็นว่าไปดูว่ามีคนทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องหน้ากากไว้
หน้ากากอนามัยนะอันนี้ให้เป็นที่รู้กันนะ
อ่ะ
เป็นเมตา
ใช่ถูกต้องของเมตาของ
อืม
Cochrane
อ๋อ
Cochrane เนี่ยเขาจะเป็นทีมที่เขาชอบทำงานวิจัยในลักษณะนี้ซึ่งก็คือเป็นการรวบรวม
รวม
งานวิจัย
ผลงานวิจัยของคนอื่นๆแล้ว
เลยที่
แล้วรวบรวมไว้ที่เดียวกันอะไรเงี้ย
ที่มันเป็นหัวข้อ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยสรุปแล้วเป็นอย่างไรอะไรประมาณ
เพราะว่าจริงๆในวงการวิจัยมันมี topic เดียวกันแต่ข้อมูล contradict กันขัดแย้งกันเรื่อยๆ
ใช่คือมันก็ มีงานวิจัยใหม่ๆออกทุกวันเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ทำการรวบรวมแล้วก็ออกไว้ทีเดียว
มีคุณูปการวะ
ประมาณอย่างนั้น ก็
โลมิฮิตเมกะแดนเงี้ย
เออใช่ประมาณงั้นถ้าว่างั้นก็ได้ <laughs> แต่นี่มันเก่าแล้วนะในรวมหินแมกกาแดนเนี่ย
แต่ว่าคือแบบมันแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าคัดเอางานวิจัยมาแล้วก็แบบว่า
ไว 2K มาก
ลงไปตรงๆไง
อ่ะ
มันเอาผลการวิจัยของแต่ละที่เนี่ยมาแล้วก็มาวิเคราะห์รวมกัน
อืม
แล้วก็มีการวิเคราะห์ด้วยว่าแบบอันไหนทำดีอะไรทำไม่ดีอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
ก็ให้ weight อันดีเยอะหน่อยแล้วก็เขาเรียก analyze ปัจจัยแล้วก็มาสรุปอีกทีหนึ่ง
อะไรประมาณอย่างนั้นก็รวบรวมมา
แล้วสรุปมันออกมาว่ายังไง
สรุป conclusion ของเขาที่เขามีเนี่ยก็คือบอกว่า
inconclusive
คือเนื่องจากว่าหัวข้อเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องการใช้หน้ากาก เพื่อที่จะป้องกัน respiratory infection
ไม่ใช่แค่โควิด
การติดเชื้อ
ไม่ใช่แค่โควิดเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะรวมถึง
ทางเดินหายใจ
ไข้หวัด
ไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดอื่นๆอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย
ไข้หวัดใหญ่ วัณโรคด้วยประวัติ
เออไม่รู้อ่ะ อาจจะไม่
อะไรนะ
เอาเป็นว่า
วัณโรค
จะเป็นอะคิว
ชื่อ paper ก็คือโรคทางเดินหายใจ
ประเด็นก็คือว่าปัญหาก็คือว่า ในงานวิจัยเนี้ยเขาสรุปว่า คือเนื่องจากว่ามันเป็นงานวิจัยที่รวบรวมไปเยอะเพราะฉะนั้นเขาจะมีรายละเอียดเยอะแล้วก็
อืม
สิ่งที่เขาไปเจอมาจริงๆก็คือว่างานวิจัยที่มันทำใน ที่มันเป็นงานวิจัยแบบสุ่มอะเนาะ
ครับ
อันนี้เราคือเหมือนเราเคยคุยกันเรื่องการสุ่มแล้วว่าให้คนกลุ่มนึง
อ่า
สุ่มไปใช้หน้ากากอะสุ่มไปใช้ไม่หน้ากาก
อ่า อ่า
แล้วอัตราการติดเชื้อมันต่างกันไหมแบบนี้ซึ่งพบว่ามันไม่ต่าง
อ่า
อ้าว
แต่ว่า
เป็นหน้ากากแบบไหนด้วยหรือปะ
เนื่องจากว่าการงานวิจัยเนี่ยมันยังมีช่องโหว่บ้าง ประมาณหนึ่ง
เช่นไม่ได้ control ว่าคนนี้ใส่หน้ากากตลอดเวลาไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ซึ่งมีปัญหาว่าอาจจะไม่ได้ไปวัดมากมายว่าแบบเขาคือมันก็วัดอะแต่มันวัดไม่ได้แบบทุกวินาทีนะว่าทุกคนใช้อยู่ภาวะ
เข้าใจ มันไม่ได้เป็นวิจัยแบบ
เลยประมาณเนี้ย
control ที่ล็อกมาเลยว่าคนต้องมาอย่างนี้แต่ก็เป็น่ว่า
ใช
survey พูดง่ายๆว่า
มันก็ control นะแต่ว่ามัน control แบบหลวมๆอ่ะ
คือไม่สามารถเป็นมอนิเตอร์ชีวิตทั้งเขาชีวิตได้ว่าแบ่บคุณใส่หน้ากากหรือเปล่า
ใช ไม่ได้แบบเฮ้ยคนเป็นกลุ่มใส่หน้ากากฟูนแปะหน้ากากไว้ที่นี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ก็คือสมมติหยิบมา500คนสิมา1,000คน
อ่า
500คนแรกบอกจงไปใส่หน้ากากอีกแล้วบอกจงไม่ใส่หน้ากากแล้วก็มารวมกัน
อ่า อ่า ใช่ซึ่งไม่ได้บอกว่าจงไปใส่หน้ากากให้คนไปนั่งดูเฮ้ยใส่จริงเยอะมากน้อยแค่ไหนคือเขาก็ติดตามแหละแต่ว่าไม่ได้ในรายละเอียดอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งถ้าคิดตาม
ซึ่งพบว่ามันไม่ต่าง
เพราะเรา common sense ยังไงกินข้าวก็ต้องถอดหน้ากาก
ใช
ถูกปะแสดงว่ามันไม่ได้ใส่
่ใช่
environment ที่มันแบบใส่จนนอนใส่จนอะไรตลอดเวลา
ใช่ ซึ่งมันก็เลยสรุปออกมาแบบนี้ว่ามันไม่ต่างกัน อ่ะซึ่งก็มีคนเคลมว่า ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วหน้ากากไม่มีประโยชน์ ซึ่งอันนี้ต้องระวังดีๆแหละเพราะผลอันเนี้ย
อยู่ดี มันก็จะแปลผลแบบว่า มันก็เข้า จะว่าไงดีวะ
คือมันก็ใช่แต่ว่ามันก็ต้องระวังดีๆว่า คือมันไม่ใช่มันอาจจะไม่ได้ทุกกรณีอย่างนั้น
คือมันต้องไปหาเหตุผลว่ามันยังไงกันแน่ต้องไปดูส่วนที่
อืม
discussion ของเขาว่า
อืม
ช่องโหว่ของงานวิจัย มันมีอะไรหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ แต่จริงๆอ่ะในคือเนื่องจากว่างานวิจัยมันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีสรุปหลายแบบไม่ใช่สรุปไม่ใช่สรุปหลายสรุปแบบสรุปยาวๆทีนึงแล้วก็สรุปสั้นๆทีนึงไอ้สรุปยาวๆอ่ะเขาสรุปว่ายังไม่มีเหตุผลชัดเจนว่าหน้ากากจะ work หรือไม่ work เพราะเนื่องจากงานวิจัยที่เป็นต้นทางยังมีคุณภาพได้ไม่ดีนักหรืออะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันจะเป็นสไตล์ของ
สุดท้ายการทำวิจัย
ไอ้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะแบบว่ามีข้อเอ๊ะตรงนี้ยังไม่ work ตรงนั้นเรามี
ใช่
คือนอกจากว่าทุกอย่างจะ positive หมดแล้วก็ไม่มี
นอกจากแบบเอ้ยจะแบบชัดๆตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ
ไม่มีใครแย้งอะไรเลยอะไรเงี้ย
ไม่มีใครแย้มอะไรเลยไม่มี pitfall อะไรเลย
เออ
อันนี้ถึงจะฟันธงได้
ทุกอย่าง perfect เงี้ยเขาก็จะฟันธงแต่ถ้ามันแบบว่าเอ้ยมันยังมีจุดตรงนี้มีจุดตรงนั้นเขาก็จะสรุปแบบไม่ค่อยฟันธงแบบนี้แต่มันจะมีอีกสรุปหนึ่งซึ่งสรุปของไอ้ยาวซึ่งมีคนเอาไปสรุปอีกว่าหน้ากากไม่ work
คืองี้เขียนยาวๆพูดว่าจากผลวิจัยนี้ยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ชัดว่าการใส่หรือไม่ใส่หน้ากากมีผลต่างกัน่
ประมาณนั้น ใช
เขาสรุปสั้นๆคือยังไม่สรุปสั้นๆว่าไอ้ผลวิจัยนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าหน้ากากได้ผล
ไม่ต่างกัน
อ่า
แต่สื่อเอาไว้สรุปอีกทีนึงว่าหน้ากากไม่ได้ผล
แล้วก็สื่อที่สื่อออกไปที่เอาไปออกข่าวอะไรเงี้ยก็สรุปว่าหน้ากากไม่ได้ผล
เขียนตรงแบบควายเลย Mask don't work ปุ้งแล้วก็กลายเป็น
ใช่
กลุ่มการเมืองนึง
แล้วทีนี้ก็เลยแบบแยกขั้วแล้วฉันว่า work แกว่าไม่ work อะไรประมาณนี้
แล้วมันกลายเป็นประเด็นการเมืองที่ว่าอ้าวแสดงว่าหลอกกันมาตลอดนี่หว่านู่นนี่นั่นอะไร
ไม่
ไป
ก็เล่น
แต่จริงๆพวกเนี้ยคือหมายถึงว่าถ้าดูเรื่องของงานวิจัยในการใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากมันเป็นเรื่องพฤติกรรมอ่ะ
กันใหญ่ อืม
เพราะว่าในแง่ของวัสดุศาสตร์อะหน้ากากมันกรองอยู่แล้วปะวะ
นึกออกถ้าใช้ common sense ก็คือ การที่คุณกรองของเข้าจมูกน้อยลงมันก็ต้องติดเชื้อน้อยลง
ถูก
มัน common sense มากๆซึ่งเราก็เคยคุยไปในตอนหวัดว่าบางทีเราไม่ได้ติดจากการหายใจหรืออะไรเกิดจากแบบนู่นนี่นั่นแล้วป้ายจมูกป้ายปากด้วยซ้ำ
ถูก อืม ก็เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ต้องหาคำตอบต่อไปใช่ไหมถูกไหมประมาณนั้นอะไรอย่างนั้น
วิธีตอบเขาว่าไม่รู้แบบเท่
เออนะอันนี้ดี
ผมว่าในงานวิจัยก็ยังสรุปผลไม่ได้สรุปคือไม่รู้นะ
เออแบบนั้นแหละ
แต่มันก็เข้าใจในมุมคนที่แปลผลในด้านนั้นว่าสมมุติเรา assume ว่าคนพวกนี้ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ปกติมนุษย์
อืม
มันก็ไม่ได้ผลจริงๆนี่หว่า
อืม
นึกออกไหมแต่ว่าคือมันพูดในมุมนั้นได้
ใช่ใช่ อืม
ได้
ว่าโอเคหน้ากากจะได้ผลในคุณต้อง control เลยว่าแบบอย่างหมอใส่ทั้งวันเลยแล้วก็ถอดตอน
อืม ห้ามทำอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
แบบนั้น
มันคงได้ผลแต่นี่คือใช้ชีวิตปกติหมายถึงว่าก็ใส่เท่าที่จำเป็นแล้วกันว่าพอกินพอนอนก็ถอดออก
อืม อืม
มันก็อาจจะ expose ไม่ต่างกับคนไม่ใส่
อาจจะมีบางใช่
อะไรอย่างเงี้ย
คือส่วนหนึ่งคือมันอาจจะต่างแบบน้อยมากจนแบบยัง detect ไม่ได้สักทีว่าต่างจริงเปล่าหรืออะไร
คือถ้ามันเราไม่มีเครื่องมือที่วัดได้แบบเฮ้ยตอนใส่ปุ๊บ เชื้อลดลงจริงแล้วมันมาติดตอนที่ถอดหน้ากาก
อืม
ถ้าเริ่มมีการเก็บข้อมูลกันอาจจะบอกได้ว่าหน้ากากได้ผลจริงแต่พอตอนนี้มันปล่อยกลับไปเขาเลยกลับไปอยู่สังคม
อืม อืม
แล้วก็กลับมาแล้วแบบอ้าวมันก็ไม่ต่างกันนี่หว่า
อันนี้แบบว่ามันต้องมีนี่แหละเนาะแบบรายการตามติดชีวิตใส่หน้ากาก
อาจจะอย่างนั้นจริงๆนะ
มีแอปแบบไอ้หน้ากากสัมผัสหน้าคุณอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นแบบ เป็นปริศนาการทำวิจัยมาตลอดว่ามันไม่มีผลจริงๆหรือแค่ดีไซน์การเก็บข้อมูลไม่ดี
ยากแล้ว ยากแล้วเออ พูดจะ อืมอืม
ถูกป่ะซึ่งมันตีกันได้
ใช่
แต่ในเมื่อมันเป็นปัญหาทางพฤติกรรมเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาโลกแตกไงเพราะว่าพอสุดท้ายแล้วอ่ะก็เข้าใจแหละคือก็ไม่มีใครอยากใส่ไม่มีใครอยากใส่หน้ากากหรอก
ใช่
ชาวสามัญชนอีกสองคนยังใส่หน้ากากอยู่ไหมคะ
ไม่ใช่
เราใส่
เราไม่ใส่
ใส่
ผมไม่ใส่ตอนที่เขาบอกว่าไม่ต้องใส่แล้วก็ไม่ใส่เลย
เออใช่ตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้ว
เราใส่เพื่อสังคม
เรายังใส่ใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอันที่ใส่เพราะว่ารู้สึกว่ามัน
ไม่แต่ว่าเป็น
แต่เรา
บุคลากรทางการแพทย์
ใส่เพราะว่าเวลาตรวจคนไข้จะไม่ใส่มันก็
อันนั้นมันอยู่แล้วแหละ
คืออะไรวะ
เฮ้ยเวลาตรวจคนไข้ก็ต้องใส่อยู่แล้วดิวะ
อันนั้นตั้งแต่ก่อนโควิดก็ใส่กัน
แต่ไม่หมายถึงว่าเวลา
คือไม่งั้นคือต่อจากนี้
อยู่แล้ว
<laughs> เจ้าก็ไม่ต้องใส่เลยหรือไงเหรอ
ไม่แต่ก่อนโควิดก็ใส่กันอยู่แล้วป่ะหมออ่ะ
ถ้าบอกว่า ไม่ถ้าบอกว่าแมสไม่ work ก็คือต่อไปนี้หมอไม่ต้องใส่ทุกคน
คือโลกเราก็ต้องเลิกผลิตแมสไปเลย
ใช่ใช่อันเนี้ยมันเลยน่าสนใจคือมันเป็น context ที่ว่าแมสไม่ work ในการใช้ชีวิตประจำวันไงแต่ถ้าคนที่ต้องแบบ
อืม
expose ต่อคนไข้ต่อหน้าตลอดเวลายังไงมันก็ต้อง work ในระดับนึงแหละ
อืมเนอะ
อย่างน้อยก็กันคนไข้แบบแอะคอเสลดใส่หน้าได้เลย
ไปทำวิจัยเฉพาะกลุ่มหมอ
รู้สึกจะมีแล้วล่ะ
เหรอ
ซึ่ง work
ก็ work อยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าคือนั่งตรวจยาวๆหมอก็นี่ไง
จบ expose กว่าเยอะ
แล้วก็
แต่รู้สึกว่าเขาจะทำใน setting ที่มันค่อนข้างจะแบบมีโอกาสติดเยอะ ยกตัวอย่างเช่น setting ของOPD ที่ตรวจแต่คนไข้หวัดหรืออะไรประมาณ
อ่า
ก็สรุปว่า work
เออ
ก็ต้องเข้มข้นกว่า
ก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ป่ะประมาณนั้น
อ่า
แต่ว่าพฤติกรรมมันบังคับให้หมอต้องใส่อยู่แล้วไง
อืม
ระหว่างที่ทำงานใช่ป่ะ
อืม
อันนี้คือสมมติว่าเอาโอเคอะ พฤติกรรมอื่นๆเช่นหมอนั่งกินข้าวรวมกันหรือเปล่าหรือว่าแบบ
อ่ามี
หรือว่าถอดมาส
อืม
อืม
แล้วก็นั่งกินข้าวด้วยกันมันมีปัญหาอะไรไหมหรือแบบว่าทิ้ง
หรือไปอัดพอดแคสต์ด้วยกันแล้วก็นั่งใส่กินพร้อมกัน
นิสัย อย่างเงี้ยแต่แถวนี้
ไม่หรือมันมี
เออ
นิสัยเอเชียเงี้ยก็แบบว่า
ปัจจัย
แชร์ทุกอย่าง
จิ้มจิ้มแชร์ทุกอย่าง
แล้วมันมีเราไม่เห็นข้อมูลดิบเราไม่รู้ปัจจัยเชิงสังคมอีกว่าตอนนั้นน่ะมันระบาดเยอะหรือระบาดน้อยอีกนะ
อีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่ง
คือสมมติท่านวิจัยนี้
ถ้าระบาดเยอะมันน่าจะ work เยอะมากกว่าเนอะใช่ไหมถ้าตามหลักการ
ใช่คือถ้ามันปล่อยกลับไปในช่วงที่ระบาดน้อยสมมติ
มันจะต่างกันได้ยังไงก็มัน
กลุ่มไม่ใส่หน้ากากที่เราพูด500คนเงี้ยกลับมาติด5 กลุ่มใส่หน้ากากติด 4
อืม อืม ก็มันไม่ได้เป็นช่วงระบาดเยอะๆเนาะ
แล้วมันดิฟแค่หนึ่งคนเงี้ยใช
มันดิบน้อยต่างน้อ่ย
ใช่ไหมมันไม่ใช่ช่วงแบบระบาดหนักๆเนี้ยมันอาจจะเห็นชัดกว่าอย่างเงี้ยก็มีผลอีก
ใช่ อืมจนในที่สุดอ่ะก็คือว่าทีมของ Cochrane ที่เขาทำเขายอมเปลี่ยน conclusion ใหม่ บอกว่าโอเคไม่รู้
<laughs> ทัวร์ลงนั่นเอง
ไม่รู้เพราะว่าทัวร์ลงไปอย่างมาก
มันบิดคำนิดเดียวมันมีผลมากเลยนะ
เออ เออ
เราไม่รู้ว่ามันมีผล
อืม
จะอะไรบอกว่าจากข้อมูลที่มีคิดว่าไม่มีผล
เราไม่แน่ใจว่ามันมีผลหรือเปล่ากับ
กับ ไม่รู้ไปเลย
ไม่มีผล
มันต่างกันเยอะมากเลยนะ
อืม
แล้วอย่างช่วงเนี้ยที่มีแบบเป็นฝุ่นเยอะๆอะ หน้ากากธรรมดาใช้ได้ปะ
ก็จะกันฝุ่นที่มันใหญ่ๆธรรมดา
PM แสดงว่าPM 2.5ก็ไม่ได้ปะ
รู้สึกไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
คิดว่าไม่ได้คือว่าถ้าจะใช้ถ้า PM 2.5จริงเหมือนเขาบอกว่ามันน่าจะต้องเป็นระดับ
95
N95
อืม ขึ้นไป
ใช้คำว่านี้ดีกว่าได้ไม่ได้ต้องถอยกลับมาว่าถามว่าช่วยไหมมันช่วยกรองฝุ่นอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้กรองเท่าเลเวลหน้ากากที่ดีขึ้น
จ้าประมาณ
ใช้คำนี้ดีกว่า
ก็จะเป็นฝุ่นใหญ่ๆที่เห็นดำๆเกาะหน้ากากอยู่อะ
นั้น
อืม
คือเวลาถามมาแล้วว่าแบบสรุปใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยมันพูดยากมาก
อืม
มันช่วย
เห็นไหมล่ะคุณก็ใช้คำพูดแบบผมแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่เอาอย่างเช่นอย่างสมมติเอาแค่ไม่ต้องนับ PM 2.5 สมมติเราใส่หน้ากากผ้าไปแล้วคนขึ้นลงรถเมล์มันก็เห็นชัดว่าฝุ่นมันก็ติดเต็มหน้ากากผ้าหน้ากากอะไรใช่ไหมมันก็กรอง
ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันต้องช่วยระดับหนึ่งแต่ถามว่าแต่ถ้าคุณอยาก protect ตัวเองจาก PM 2.5 จริงๆก็ควรจะต้องเป็น N95
ใช่
หรือ KN95 หรือว่านี้มันคืออะไรนี่ถามก่อนอ่านรายการมันต่างกันปะ
N95 เนี่ยคือของที่เป็น standard ของ US KN95 ของ standard ของ China
อ่า
แล้วสเปคเท่ากันไหม
เคมคืออะไรอ่ะ
ไม่ต่างกันนิดนึง
สเปค
คือถ้าเป็น N95 จริงๆเนี่ยต้องแนบสนิท
ไม่ให้มีรู
ถ้าไปดูดีไซน์หน้ากากเนี่ยมันจะรัดแบบรัดแน่นมาก
จะเป็นกลมๆกลมๆแล้วเป็นเหมือนหนังยางหนาๆ
ประมาณนั้น หนังยางหนาๆรัดแน่นมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็น KN95
ครับ
ไม่ต้องแน่นขนาดนั้น
อ่า
แต่ฟิลเตอร์เดียวกัน
สังเกตว่าจะแขวน
อ่า
แขวนหูปกติธรรมดา
จะเป็น
มันจะแบบไม่ได้ไม่ใช่เป็นยางที่แบบว่ารัดรอบหัวแล้วก็แน่นมาก
จะเป็นยางขาวๆเหมือนหน้ากาก
แล้วสังเกตว่าดีไซน์มันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
มันจะไม่แน่นนิดนึงอะประมาณอย่างนั้นคือก็แน่นนะในระดับแน่นกว่าหน้ากากผ้า
อ่า อ่า
อารมณ์ว่า หายใจง่ายกว่า N95 ของอเมริกา
อ่า
หายใจง่ายกว่าแต่ว่าหายใจยากกว่า
อืม
หน้ากาก
หน้ากาก
อนามัย
surgical mask
surgical mask ธรรมดา
อ่า
เพราะว่าด้วยความที่ตัวจริงๆคือตัววัสดุกับความหนาแล้วก็ การกรองในห้องปฏิบัติการอ่ะ
อืม
คือเวลาที่เขาพ่น particle ผ่านหน้ากากมันก็กรองได้พอๆกันแหละ
อืม
อืม
แต่ทีนี้มันอยู่ที่ความแนบกับไม่แนบแล้วมันเป็นที
ลมเข้าด้านข้าง
วิธีใส่
่มาตรฐาน
อืมเป็นคนที่เขียน standard ว่าโอเคของอเมริกาต้องแบบ ต้องห้ามเข้าคนจริงๆเลยอะไรประมาณนั้นแต่ว่าก็ตามมาด้วยความใส่ที่ลำบากนิดนึง
ต้องแนบนะ ต้องแนบนะ
อ่า
อะไรประมาณนั้น
อ่า
คือใส่ก็ลำบากด้วยใส่นานก็ชิบหายมาก
อืม
ทุกวันที่ใส่ KN95 ยังเจ็บหูเลย
หมอนี่หูกลางกันหมดแล้วนะเนี่ย
แล้วก็เป็นรอยที่หน้าด้วยรอยกดที่หน้า
ใช่ มันเป็นรอยตรงเนี้ยแล้วก็แบบโห
มันแค่แว่นอย่างเดียวก็แย่แล้วนะ
เออ
อืม
คือเอาเป็นว่าถ้าคิดพูดง่ายตามหลักฟิสิกส์อะไรทั่วไปอ่ะมันกรองของเข้ามันต้องกรองได้อยู่แล้วแหละถูกไหม
อืม
แต่ถ้าพูดถึงมาพูดความ effective อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีผลวิจัยมา support ซึ่งพอไม่มีใครทำวิจัยได้รัดกุมพอก็เลย draw conclusion ไม่ได้มันก็เลยโดนประเด็นที่เอาไปเล่นทาง
อืม
ทัวร์ลงเลย
การเมืองนะหรือสื่อเอาไปเล่นว่าได้ผลไม่ได้ผลนู่นนี่นั่นแล้วก็ตีกันไป
ใช่แต่ไม่ค่อยเห็นประเด็นนี้พูดในสื่อไทยเลยฮะ
ก็ดีนะ
<laughs> ใช่ไหม
ก็ทุกคนเชื่อว่า
ทุกคนยังใส่หน้ากากกันอยู่
หน้ากาก
ไม่หรอกเราไม่มีประเด็นการเมืองเหมือนอเมริกาไงอเมริกามัน
เลย
อืม
มีประเด็นการเมืองตั้งแต่วัคซีนตั้งแต่ถูกสักกระเบือในโลกอยู่แล้วไงแล้วอันเนี้ยมันดันมาเป็น confirmation bias ในกลุ่มคนที่เขารู้สึกว่ารัฐบาลหลอกให้เขาใส่หน้ากากด้วยเหตุผลว่าจะมีไมโครชิปสะกดจิตในที่อะไรไม่รู้สักอย่างของเขาอ่ะ
อืม
แล้วพออันนี้มันออกมาปุ๊บก็เลยยิ่งแบบนี่ไงรัฐบาลหลอกเรามาตลอดเห็นเราเป็นหนูทดลองอะไรเงี้ยเราไม่
อ๋อ
อืม
ควรเชื่ออะไรอีกต่อไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยลุกลามแบบเชื่ออะไรนี้
อืมจริงเป็นเหตุผล
ใช่แต่เอาเป็นว่าถ้ามาฟังถึงตรงนี้ก็คือ มันยังไม่มีงานวิจัยที่รัดกุมพอที่จะชี้เป้าแต่ว่ามันก็มีใน environment อย่างเช่นแพทย์ชัดเจนว่าได้ผล
อืม
แต่พอมาการใช้ชีวิตทั่วไป
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นอย่างอื่นเราไม่สามารถที่จะนั่นได้ตลอดเวลาก็ได้
ปัจจัยอื่นๆอีก
ใช่ก็ สังเกตตัวเองจะพูดว่าสังเกตตัวเองก็อาจจะแย่นิดนึงแต่ว่า
ตัดสินใจเอากันเอา
ต้องตัดสินใจ
ตัดสินใจเอาเอง
เอง
ตัวเองนะประมาณนั้น
แล้วกัน
ก่อนจบ EP นี้ขอให้หมอพูดชัดๆอีกทีว่าหน้ากากได้ผลหรือไม่ได้ผลครับ
ไม่รู้ครับ
ครับ
บาย